ครับ
สวัสดีค่ะ ถามสินค้าด้วยนะคะ แล้วแล้ว หวานเท่ากัน เท่ากันเลย เอาเอาสิบ สวัสดีค่ะ
อันนี้ชาร์จผ่าเออกี่กี่ชั่วโมงแล้วก็
ก็ ถ้าชาร์จอะประมาณสามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงแล้วก็
แล้วก็เวลาตัดก็
ใช้ใช้กี่ถึงชั่วโมงไหม หรือไม่ถึง
ชั่วชั่วโมงกว่าครับ
ชั่วโมงกว่าใช่ไหม
ครับผม จะ
ไม่
ต้องบอกเขามันตอนนี้มี
อันนี้ยาวกว่านี้มีไหมเอ่ยหรือว่าอันนี้
ยาวไปคือมันยืดได้
ยืดได้ยืดได้
ยืดได้ครับ
อ่า แล้วตัวตัวเจ็ดร้อยเนี่ย
ตัว
ต้องใช้แบตเตอรี่เหมือนกันป่ะหรือว่า
คือไอ้พวกเนี้ยมันใช้มันใช้สายไฟนะครับ
อ๋อต้องมีสายไฟอ๋อมันไม่สะดวก
นี่นะครับ แต่ใช้สายไฟมันก็จะดีกว่าไฟใช้แบตเตอรี่นะครับ
เหรอ
เพราะว่าใช้สายไฟอ่ะ ถ้าเกิดเราเสียบไฟปุ๊บมันจะสตาร์ทอยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะวิ่งอยู่ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดความแรงอ่ะแต่ถ้าแบตเตอรี่อ่ะถ้าเกิดเราเสียบปุ๊บ
อืม
อยู่ที่ร้อยมันก็จะลดลงลดลงเพราะแบตมันน้อยลงน้อยลงพอไปหลังๆแล้วมันจะตัดหญ้าไม่เข้าแล้วไม่ขาดแล้ว
อ่า เออ ต้องชาร์จใหม่ <laughs>
เนี่ยข้อเสียของแบตเตอรี่แต่ข้อดีก็คือมันสะดวก
อืม แต่อันนี้มันต้องเสียบไฟ ถ้าฝนตกเนี่ยมันอันตรายอ่ะเดี๋ยวนะ
ไม่ได้ทั้งแบตเตอรี่แล้วก็
ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกันถ้าฝนตก
ครับผม มอเตอร์มันจะช็อตได้ครับ
อ่าอ่าอ่า อันนี้มันถูกดีอ่ะเจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม
ครับผมนี่อย่างตัวนี้ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าเจ็ดร้อยเก้าสิบ
อันนี้มีใบพัดไหมอ่ะ
เนี่ยมันไอ้พวกนี้มันใช้สายเอ็น
มันเป็นอะไรอ่ะใช้เอ็น
อ๋อ ใช้เอ็น
ใช้สายเอ็นมันจะดีกว่าใบมีดอีก
มันมัน
ย่าง
นะครับ
ใหญ่ใหญ่กว่าไหมอ่ะ
มาเลได้ไหม
ครับผมได้ได้ได้ครับ
ยาวกว่านี้ไหม
อ๋อมันเอ็น
มัน ถ้าจะเปลี่ยนเองได้ไหมเอ่ย
เปลี่ยนเองได้เลยครับเพราะ
เหรอ
นี่
ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะซื้อไปเปลี่ยนเองกัน
เนี่ย อ๋อ
<laughs> เพราะมันเปลี่ยนไม่ยากครับ
<laughs> แล้วใส่ยังไงครับ <laughs> ถ้าจะเปลี่ยนนะเออ
วิธีการใส่นะครับ แต่ถ้าพื้นที่เยอะๆมันพวกนี้มัน มันไม่ค่อยไหวนะครับ
เอออันนี้มันถูกดีอ่ะ
ครับ
เอาไหมเอ่ยแบบเนี้ยถูกอ่ะนะไม่เหนื่อยอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ <laughs> มันมีอยู่ข้างในแค่นี้
ครับผมแล้วก็
อ๋อ
ถ้าเกิดว่านานๆใช้สักครั้งเนี่ยแค่นี้ก็เยอะครับผม
เออเออเออ
และเวลาใส่ก็ง่ายครับ
เออเออ
แล้วเราก็ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งได้เลยเนี่ยมันมัน มันยังไงเออใช่ใช่
สมมุติว่า
เออ
อ่าเดี๋ยว
เอาลองลองลองให้ดูหน่อยถ้าสมมติว่ามัน
เดี๋ยวผม สมมุติว่าตัดเอ่อตัดตัดไปแล้วสายเอ็นมันขาดเหลือแค่นี้แล้วนะครับ
อ่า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 
กดตัวนี้ลงกับพื้นมันจะออกอัตโนมัติ
อ่า อ๋อโอเคโอเค โอเค
และคือการการกดอ่ะตอนกดอ่ะคุณผู้ชายก็เร่งเครื่องนิดนึงนะครับแต่คือเราต้องเสียบไฟอยู่พอกดลงกับพื้นเบาๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
มันก็จะออกอัตโนมัติแล้วถ้าเกิดว่ามันออกมายาวเกินอ่ะ
เออ
คุณผู้ชายครับ
ถ้ายาวเกินล่ะ
มันจะมีใบมีดตัวนี้ตัดอัตโนมัติเหมือนกัน
จะตัดเองอ๋อโอเคโอเค อันนี้น่าสนใจ
ครับผมเนี่ย
อันนั้นดีกว่ากันเจ็ดร้อยห้าสิบกับเจ็ดร้อย
ตัวถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยตัวนี้มันจะตัดมือเดียว
มือเดียวยังไงฮะ
ก็คือขออนุญาตนะครับเนี่ยมันจะตัดอย่างนี้ครับตัวนี้
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่งเราไม่สามารถตัดได้ถ้าอย่างนี้เพราะพอไอ้พอสายเอ็นมันโดนหญ้ามือเราจะเอาไม่อยู่
อ่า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  ใช่ใช่
คือพวกนี้มันตัดสองมือจับสองมือมันมีตัวจับครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างพวกนี้
สองมือได้อ๋อมีตัวจับ อ่า
ยืดได้เหมือนกันใช่ไหม
มันยืดไม่ได้ครับพวกนี้
อ่าอันนี้สายเท่าไหร่ครับยาวเท่าไหร่ครับสาย
ตัวนี้สายของมันก็คือเนี่ยประมาณ
สิบสิบเมตรได้ไหม
มันไม่ถึงครับผมว่าประมาณห้าเมตรก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อสายต่อไปด้วย
ห้าเมตร อ่า
อันนี้สายนี้สำหรับลากตัดแต่รถ
อ่า
อันนี้แล้วก็รถตัดหญ้าได้เลยครับผม
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เกือบราคาเท่าตัวเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันยี่สิบเมตร
เออถ้าเป็นสาย ไฟที่บ้านได้ไหมอ่ะที่เป็น
คือถ้าเป็นสายไฟที่บ้านอ่ะ
เออ
ไอ้
ได้ไหมเอ่ย
มันก็ได้แต่ผมไม่อยากให้ใช้เลย
เหรอ
เพราะว่า
เออเออ
สายไฟพวกนั้นอ่ะเพราะ
มันแรงกว่าใช่ไหม
ที่ที่เราเสียบตามบ้านธรรมดาใช่ไหมครับมันมันไม่ค่อยปลอดภัยเหมือนสายไฟเนี้ยเพราะสายไฟเนี้ยมันจะเป็นเบ้าด้านในอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่า เออเออเออ อันนี้ยี่สิบเมตรเอาน่าจะพอนะ
ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง
เออเออเออ
เนี่ยมันจะเป็นเบ้าอย่างเงี้ยมันปลอดภัยคุณผู้ชาย
เออ เออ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 
เนี่ยแต่ถ้าสายไฟบ้านคือเราเปิดรูอยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับแล้วมันลากอันตรายแน่นอนครับ
ใช่ใช่ใช่ อ่า งั้นก็ต้องซื้อเพิ่มมาดิ
เนี่ยถ้า เนี่ยถ้าเป็นพวกนี้คือ
อันนี้ก็เป็นพัน
ถ้าเป็นพวกนี้มันปลอดภัยอ่ะ
อ่า อะไรนะ ดีกว่าไปซื้อกรรไกรใช่ไหมกรรไกรปวดหลัง
โอ้ใช่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลูกค้าเปลี่ยนจากกรรไกรก็ราคาคาเกือบเกือบนี้แล้วครับกรรไกร
โอ้ เออใช่ใช่กรรไกรก็มันสองสามร้อยแล้วอ่ะ
ใช่ครับบางตัวบางอันก็สี่ร้อยกว่าหกร้อยกว่าแล้วมาซื้อเครื่องแบบนี้ทีเดียวก็จบ
เออเออ เออ อันนี้ห้าห้าเก้าเก้านี่กี่เมตรครับพี่
ตัวตัวไหนครับ
อ่ะตัวห้าเก้าเก้าเนี่ย
อ๋อเออตัวนี้มันสิบห้าเมตรครับ
สิบห้าเมตรอ๋อเอาเอายี่สิบดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวผมดูก่อน สิบห้าเมตรนะครับนี่
อ่าอ่าอ่าเอายี่สิบดีกว่า
ครับผมยี่สิบดีกว่าแล้วมันมีกระเป๋าด้วยเนี่ยใส่กระเป๋าได้เลย
อ่า อืมอืม อืม
คือที่ผมปลั๊กปลั๊กบ้านอ่ะมันมันอันตรายแน่นอนครับผมว่ามันผมไม่อยากให้ใช้เลย
อืม อืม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  เออเดี๋ยวมันช็อตเออ
เพราะมันเปิดรูอยู่ตลอดเลยครับอย่างตัวนี้มันมีเบ้าตัวนี้ครอบรูอยู่
อ่า โอเคงั้นเอา
อันนี้จะใช้ได้เฉพาะกับไอ้เครื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ใช้อย่างอื่นได้ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเอาไปไอเสียบกับ
มันมันเสียบก็ได้ครับพวกปลั๊กที่มีหัวกลมๆอย่างนี้
อ่า
อ๋อถ้าหัวกลมเสียบได้หมด
ครับผมได้ครับ
อ่า
แต่ถ้าปลั๊กแบนๆมันเสียบไม่ได้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
ปลั๊กมันจะมีคุณผู้ชายก็
สี่ห้า
เป็นตัวนี้
โอเค อันนี้ห้าเมตรความยาวใช่ไหมครับแล้วก็บวกยี่สิบก็โอ้น่าจะพอ
ครับ ครับผมก็ยี่สิบห้าเมตรก็นู่น
<laughs>
ไปไกลเลยครับ
พื้นที่บ้านไม่ถึง <laughs> ยี่สิบ
ยี่สิบห้าเมตรนี่ไกลเลยครับไปรับประกันอยู่ในกล่องนะครับผมใส่ไว้ให้แล้ว
อ่า ครับ มีรถนี่ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปให้
เดี๋ยวจะไป ดูที่อื่นก่อน
ก็ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปไว้ด้านหน้าให้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวคุณผู้ชายก็ค่อยไปจ่ายตังค์ทีเดียวนะครับ
ได้ได้ ได้ได้ได้
อันนี้ด้วยนะครับ
อันนี้อันนี้ด้วย
สามารถสอบถามได้นะจุดขายหรือที่เคาน์เตอร์บริการลูกค้าก่อนได้ นะคะ บางท่านนี้อาจจะได้รับคูปอง หนึ่งพัน บาทไปแล้วนะคะเพียงแค่ซื้อสินค้าในวันนี้ หนึ่งหมื่นลดไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะเฉพาะลูกค้าที่มีสมาชิกโครงการเท่านั้นนะคะแล้วก็ รับคูปองตัวนี้ไปที่แคชเชียร์ได้เลยหรือว่าจะชำระเงินได้เลยนะคะโปรโมชั่นแบบนี้นะคะโปรโมชั่นเอาใจพิเศษสุดๆสำหรับลูกค้าโครงการทุกท่านเลยนะคะที่มาเช่าสินค้า
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
แต่แต่ของกูมันบ่ได้เป็น
แต่ว่าที่สาขาเขามันก็บ่มีแต่ว่าเขา
เป็นผมไม่ตามเลยไม่ไปกัน